เกมเริ่มครับเจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีกรมท่านะครับ มีตัวเลาะลายทะลุมาถึงนฤบดินทร์เปิดให้ย้อนหลังสิทธิโชคโอ้โห
4 นาทีแรกครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ 1-0 จากสิทธิโชคกันหนูครับ จังหวะ ดอดขึ้นมาหนแรกของนฤบดินทร์วิรวัฒโนดม ในโฉมแบบตัวทางซ้ายนะครับของบุรีรัมย์ครับ ตัดในให้สิทธิโชคบอลอาจจะมีพันแข้งพันขาอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มีสีขาวของลำพูนบอลอยู่ใกล้ๆเลยครับสิทธิโชคซัดเข้าไปง่ายๆ
เหมือนจะย้อนหลังนิดหน่อยแต่ก็ยัง balance ได้ทันนะครับสิทธิโชค
ดูครับ ดูจังหวะดอดขึ้นมาครับไม่ล้ำหน้าครับมีตัวที่ห้อยอยู่เป็นคนสุดท้ายคือรณพีนะครับ เจ้าตัวกะจะไขว้แต่แรกเลยครับกะจะไขว้คือบอลมันย้อนหลังมาก็เลยกะจะไขว้แต่ว่ามาติดขาขวานะครับดูไขว้ซ้ายครับไขว้ซ้ายแล้วติดขาขวาตัวเองก็เลยแต่ยังกลับโอ้โหยังมีเวลาเหลือๆเลยครับ
ครับ แต่เหตุแต่ 3-4 ทีแรกนะครับไม่มีใครเข้ามาบีบด้วยดวลกับพงศกรแล้วปัดมา <laughs> มันย้อนหลังมีสิทธิโชคยิงยัดเลยครับโอ้โห
มา2ครั้งแล้วครับสิทธิโชคกันหนูครับเป็น1ประตูในเกมนี้ ขวาเชิดข้ามคานนิดเดียวครับ บอลจากราฟาเอลแล้วครับยกมาโอ้โห ปัง <laughs> ข้ามคานครับขวาของสิทธิโชค กดไม่ลงครับ
ภารกิจเห็นขยับเห็นเดียโก้ขยับแล้วไม่ผ่านรถพีตัวสอง สารัตสั้นไปแล้วสั้นมาอย่างนี้ก็ดิโอโก้เลยครับโอ้โห
นาทีที่9ครับเดียโก้ซัดให้บุรีรัมย์หนีเป็น 2-0 ครับโอ้โห คืออาจจะมีตัวเจ็บอยู่แต่ยังไงซะก็ 2-0 ไปแล้วครับ
เป็นสิทธิโชคที่มาฉกแล้วไหลต่อนะครับแล้วก็โดนปะทะหน่อยๆ
ครับ โอ้ประตูไปเร็วเลยครับ มา จากความผิดพลาดของเกมรับของลำพูนวอริเออร์ด้วยเลยครับในช่วง10 นาทีแรกนี่ยังโอ้โหถือว่าเป็นเกมรับที่มีช่องให้บุรีรัมย์ได้เจาะอยู่เยอะเลยครับ
มา เห็นว่าช่างแตกต่างกันนัดแรกเลยนะครับ
ครับ แล้วดู การขึ้นเกมของบุรีรัมย์ครับบอลโด่งมาตรงนี้แล้วไป เล่นหน้าบ้านคนคืนสั้นแหละครับโดนเลยครับโอ้โหคือ ตรงนี้ผู้สินก็อาจจะดูอยู่ด้วยครับ จังหวะเข้าของรณพีครับแล้วบอลตรงนี้จะเป็นประตูหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็อาจจะมีถึงจุดโทษนะครับ 2-0 ครับนาทีที่9จากดิโอโก้ครับ
อยู่ในเขตด้วยนะครับ
ในเขตครับในเขต
ดูจะลุยมาได้ซัดของทางธีรวุฒิโอ้โหก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ
ครับ โอกาสลุ้นครั้งแรกของทีมเยือนในเกมนี้ครับเมื่อสักครู่ของธีรวุฒิวงศ์ตัน
เดียโก้หลุดมาอีกแล้วไม่ล้ำหน้าดูลีลาโรดิโก้หลุยซานโตโอ้โหโดนดักเพื่อการจะชิปในลูกนี้ แต่โดนสุวัสดิ์ดักทิ้งออกไป
มาเป็นชุดซ้ายทีขวาทีเลยครับ ดูบอลยาวแล้วสิทธิโชค เล่นเหมือนอยู่ด้วยกันมานานครับเหมือนอยู่ด้วยกันมานานหลายปีครับสิทธิโชคกับดิโอโก้ครับ
โอ้โห ในลีกวันนั้นสุภโชคได้โชว์แล้ววันนี้วันถ้วยขอสิทธิโชคโชว์บ้างครับ
ครับ
เรามีประโยชน์เลยนะครับในการเคลื่อนที่ของเขา ชาวัต ไปซ้ายที่ ดิโอโก้ มีลาเฟลอยู่ใกล้ให้ข้างในมา ถึงสิทธิโชคโอ้โหแต่ว่าเอาละครับได้เซฟแล้วชานนท์แล้วก็ไม่เสียประตูที่3แต่ตรงนี้ปริชาเสียท่าอนาวินบัตโอ้เหมือนจะฟาว เหมือนจะโดนจับฟาวไปก่อนนะครับโอ้โห
ครับ ผ่าน 15 นาทีบุรีรัมย์นำลำพูน 2-0 นะครับได้ประตูจากสิทธิโชคกันหนูนาทีที่ 4 แล้วก็ดิโอโก้ลุยซานโตนาทีที่ 9 เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีจังหวะในเกมตายเราจะ replay ย้อนนะครับ 2 ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้
จังหวะที่อนาวินไปเปิดใส่ปรีชานะครับเป็นบททดสอบเรื่องจิตใจด้วยนะครับว่าดิโอโก้
ครับ
ยังไม่ออกกันทันแต่ตรงนี้อาครับมาดูจังหวะของธีรวุฒิมาคนเดียว ย้อนหลังมาให้แถวสองรอบ สุรศักดิ์
ตัวของสุรศักดิ์เลือกซัดเองครับ
ได้เห็นศิวิลักษ์เที่ยวที่ 2แล้วนะครับในเกมนี้
ครับ ดูครับดูทางซ้ายปรีชาทำทางให้แล้ว ขอลองส่องดูซะหน่อยครับสุรศักดิ์คำพันธ์
นุกุลกิจเข้าในบอลจังหวะเดียวเดียวโก้หาพื้นที่ได้ก็ดูว่าทะลุช่องไม่ทะลุด้วยทะลุแต่ว่าโกเอลโย
ว่าวิ่งทำทางมาเพื่อนเห็นก็ให้เลยครับ จังหวะของราฟาเอล โคเอลโย
แถวสอง ไปปะทะกันเองระหว่างพิทักษ์กับสุรศักดิ์แต่ได้ไม่ตัวยิงไกลโอ้โห
พอได้เร่งเครื่องได้เดินเครื่องของลำพูนวอริเออร์ส
ปรีชาบ้าง เข้าในหาครับดูข้างในบอลที่ ธีรวุฒิ
คือก็อาจจะดูเหมือนถูกกำชับมาว่าขึ้นมาแล้วนี่ต้องได้จบนะครับ
ดูปากหลังเสื้อนี่ <laughs> เป็นวงตันนะครับ
ครับ ขวาแล้วโค้งหลุดกรอบครับธีรวุฒิวงศ์ตัน
ไหลให้โกซุกีทางขวาถึงดิโอโก้ ดูว่าดิโอโก้จะเลือกเล่นอย่างไรเวลามีตักไปทางเสาสองให้ลาฟาเอล
โอ้โห คือทิศทางมาว่างตักให้พื้นที่ว่างให้กับราฟาเอลมุมตีบครับโอ้ ถ้าตบเข้าในมีอีก2คนครับราฟาเอลจะบอลเดียวโก้วางแม่นมากมีเวลาด้วยครับมีเวลาได้บรรจงตักมาให้กับราฟาเอลครับ
ครับ บอกปั้นเต็มที่แล้วเพื่อน
<laughs> เพื่อนยิงเข้าข้างตะข่ายครับ
ชานนท์ไม่ดีแล้วดูประกิต เล็งเล็งแล้วเล็งเล่า
มีเวลาเล็งอยู่นานแต่บอลไม่ตรงครับ
เจอกับนฤบดินทร์มามีเชพลเปิดมาที่จุดนัดพบโอ้โหแถวสองมีมาใกล้ๆของพิทักษ์ล่ะครับ
เอาลูกเก๋ามาช่วยงานน้องๆในทีมนะครับ ที่ข้ามฟ้าข้ามโซนจากภาคตะวันออกขึ้นมาภาคเหนือครับ
สักครู่ต้องบอกว่านุกูลกิจทำลายจังหวะได้เลยนะครับ
ครับ
นิดเดียวเท่านั้น ยังไล่มาไม่ได้ครับลำพูน ลุ้นประตูที่3โดยประกิตตักย้อยๆทางเสาสองมีคงแล้วโอ้โหได้จริงๆหมดแล้วได้แบบยากๆของราฟาเอลเลยครับ
ครับ นาที สุดท้ายของเกมบวกไปอีก2นาทีเศษนะครับ ราฟาเอล โคเอลโย 3-0 ครับ พอ มีประตู 3-0 ใน action สุดท้ายของครึ่งแรกแบบนี้ก็ เป็นงานหนักมากๆของลำพูนวอริเออร์ในช่วงครึ่งหลังครับ
ครับ
แม่
คงจะลดความกดดันได้เยอะเลยนะครับราฟาเอล
ครับ ดูจังหวะตักแหละครับแล้วรออยู่ที่เสาสองเทคขึ้นสูงกว่าแล้วมงดีด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามงง่ายๆดูราฟาเอลขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วสะบัด เข้าเช็ดคาเลยครับแล้วจบที่ตรงนี้นะครับ45นาทีแรกครับ บุรีรัมย์ออกนำลำพูนวอริเออร์ 3-0 นะครับได้ประตูจากสิริโชคกันหนูนาทีที่4เดียโก้หลุยส์ซันโตนาทีที่9และล่าสุดเมื่อสักครู่ครับช่วงทดเวลาของครึ่งแรกจากราฟาเอลโคเอโย 3-0 ครับ โตโยต้าลีกครับในช่วงที่เล่นตอน 18 นาฬิกาเนี่ยนะครับมีประตูหมดเลยครับศรีสะเกษนำโด่งพัทยาอยู่ 4-1
เดียโก้แวบๆเห็นนฤบดินทร์มาแล้วเลือกข้างในเลือกให้กับเพื่อนสีอย่างลาฟาเอลโคเอลโย
ก็ปั้นสุดๆเลยครับครึ่งแรกนี้ก็ปั้นอยู่หลายชุดเหมือนกันครับนาที 49 ครับราฟาเอล ทำประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้นะครับก็มีลุ้นถึงแฮตทริกนะครับบุรีรัมย์หนีไปเป็น 4 ประตูต่อ 4-0 แบบนี้เกมก็ ว่าตามตรงน่าจะจบตรงนี้เลยแหละครับ
ครับ
สกอร์แบบเรียลไทม์เนี่ย2ทีมจากชั้น 2อาจจะจบเส้นทางที่รอบนี้นะครับ งานของแพร่ก็ดูจะลำบากเกินไปในการเล่นกับเพื่อนตำรวจ ส่วนลำพูนที่เสมอมาจากเกมแรกโอ้เกมนี้มาเล่นที่ไอโมบายยิง 4 ครับบุรีรัมย์โอ้โหช่อง <laughs> โอ้ช่องบานไทยเลยครับ ยืนปั๊มหลอกอีกรอบครับแล้วตะบันด้วยซ้ายครับของราฟาเอล โยกหนีรณพีครับจุวัฒน์จะมาบล็อกอีกด่านหนึ่งก็เอาไม่อยู่ครับ ดูขยับหลอกแล้วหาช่องยัดเลยครับ
4-0 แล้วก็มีลุ้นแฮตทริกครับ
ดูครับดูสเต็ปโยกของรณพีครับ ขวาซ้ายหนีโอ้
อ๋อ
มีโดนล็อกคอโดยราฟาเอลดูเกมของลำพูนได้ยิงครับโอ้โห น่าจะเป็นโอกาสได้เข้ามายิงในระยะอันตรายโดยที่ไม่ใช่ยิงไกลครั้งแรกๆในเกมนี้นะครับขวาของธนุวงตันครับหลุดกรอบ
ครับก็ใกล้เคียงที่ เกือบจะได้ไล่มาแล้วครับ
จังหวะชิงทำเร็วครับ ดูเป็นคนที่ต่อสู้กับเกมรับของบุรีรัมย์ได้เลยนะครับในบางจังหวะเล่นลูกฉับฉวยของธีรุตวงตันเอง
ดวลกับพงศกร ตาคำ ย้อนมาให้ โอ้โหชลัดหลอกสวยหลอกให้ประกิตดีพร้อม
โอ้ มีคลึงแบบกะเอาเน้นๆเลยครับ ซ้ายของประกิตบอลหลุดเสาไกลนิดเดียว
หาขึ้นมา ไหลให้จักรพันธ์หนาครับจักรพันธ์ชิปนิ่มๆโอ้โห
5-0 นาที59ครับ จากจักรพันธ์แก้วพรหมครับโอกาสลงมาในลุ้นจบสกอร์หนแรกแล้วเป็นประตูเลยครับ โหดจริงอะไรจริงครับเกมนี้บุรีรัมย์
อะไรก็บอกว่าโอ้โน้ตมาแป๊บเดียวโน้ตยิงเลย พอเหลือปุ๊บเห็น ชานนท์มาไกลนี่ชิปเลยนะครับ
ครับโอ้โหดู จังหวะขยับของจักรพันธ์ครับตามช่องนี้ครับโอ้โหเหลือบมองก่อนเหลือบมองคือเล็งเป้าก่อนครับ เล็งเป้าพอเห็นชานนท์ไกลปั๊บนี่ เล่นงานใส่ชานนท์ที่ลาเลยครับ นี่ครับเหลือบปั๊บเหลือบเล็งแล้วโอ้โหมีปั่นนิดๆ 5-0 ครับ
เห็นสีโชคมาให้สีโชคกันหนูโดนสไลด์ดูว่าจะนอกกรอบไว้ในกรอบเท่านั้นแหละครับ ดูชี้ข้างในที่แบบนี้ เฮลซินวิ่งไปเนี่ยชาวัดมาได้ทิศทางจังหวะพอดีเลยนะครับ
ครับ
โอ้
โอ้โห คือมันก็กำกึ่งด้วยจังหวะมันเร็วด้วยครับการกวาดเนี่ยมันน่าจะคือถ้าดูจากภาพรีเพลย์เนี่ยมันน่าจะอยู่บนเส้นนิดๆนะครับแต่ว่าด้วยจังหวะเร็วคือรณพียังคิดว่าตัวเองก็สไลด์ในเขตโทษอยู่เลยครับ
ครับคือ ครับ สัญญาณมาดูอเดสตูเนสจะหลอกโอ้โห
นาที 62 ครับตูเนสซัดจุดโทษให้บุรีรัมย์หนีเป็น 6-0 ก็เป็นเกมที่ต้องดูว่าลำพูนวอริเออร์จะมีฮึดเพื่อเอาประตูกลับบ้านได้หรือไม่ครับอย่างนี้ ไปถูกทางยังไม่ถึงเลยครับ
ครับ
จุดโทษของตูเนส อาจจะเรียกแล้วเรียกสำรองคนสุดท้ายแล้วครับอเล็กซานเดรกามา ดูครับ ไปซ้ายมือของเองพุ่งถูกยังไม่ทันเลยครับโอ้โหมุมดิกเลยครับจุดโทษของตูเนส
ถือว่ากามาจะพลัดใครครับคนที่3คือแกนหลักมี3คนครับ กลางหลังหน้าพักกลางกันหน้าแล้วถือว่าหลังอเดตูเนส อีก26นาที บอลของบุรีรัมย์ทะลุช่องอาครับมาดูจังหวะนี้ของทางสีโชคดาว แล้วดูสินเงียบหรือไม่เงียบน่าจะเงียบมากกว่า
ครับ
มองว่าสีโชคพุ่งได้เรียกลุกแล้วครับ
คือผู้ตัดสินก็คงดูที่เจตนาครับ ดูจังหวะของสิริโชค ถึงก่อนแตะปั๊บโอ้โห อยู่ที่ดุลยพินิจแหละครับเนี่ยครับจะว่าไป
ครับมีนะ
ก็มีแนวโน้มที่ให้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วในเขตด้วย
ใช่ คือชานนท์ก็ มีดักแหละครับ
ครับเนี่ยคือมีเจตนาดักแล้วตัวของ สิริโชคก็พยายามจะ เซฟตัวเองเอาจุดโทษนะครับ
บุรีรัมย์เดินหน้าต่อบอลถึงนุกูลกิจครับข้างหน้าเราเพลไปแล้วแต่เลือกตัวโอ้โหเลือกยิงไกล <laughs> โอ้โหรักไก่ครับนุกูลกิจแต่ไม่แม่นพอ
ครับ
ดูว่าลูกฟรีคิก มาเส้นเสา <laughs> การเล่นเสาซ้ายมือแต่ว่าไม่แม่นพอครับ
ครับ90 นาทีไม่มีหยุดครับ เป็นแฟนลำพูน
นี่เป็นสุรศักดิ์ เจอเบียดเสียบอลให้กับจักรพันธ์แล้วทีนี้มาดูจังหวะปลายของประกิตด่านเดียว ดูประกิตข้างแถวสองก็มีไหลให้มาดูลุ้นแฮตทริกของโยไม่เอาให้สิทธิโชคโอ้โห ยัง 6-0 เหมือนเดิม
มา3คนครับประกิตราเฟลแล้วจบโดยสิทธิโชคเอาแบบเน้นๆแล้วครับโอ้โหบอลหลุด ครับแปรกระแทกแปรพุ่งๆนะครับ
สุรศักดิ์มาใหม่ที่เอกชัย ด่านเดียวฝ่านุกูลได้ซ้ายของทางเอกชัย
โอ้โหนี่มาแบบ มั่นใจในลูกสดของตัวเองเลยนะครับเอกชัยพิษณุครับแต่บอลไม่ผ่านมือศิวรักษ์
ยังตีไข่ไม่แตกครับ
ดูกระชากหายเลยครับเอกชัยพิษณุ ดีขวา
โอ้โห แต่ว่าถนัดขวา
ครับไม่ได้ยิงซ้ายเลยครับพอดีขวานี่ศิวรักษ์เก็บนิ่มเลยครับที่เสาแรก
มีสุชาวดูดพื้นนิ่มครับ ให้ ประกิตเล่นกับราฟาเอลคล้องลอดขาแล้วแฮตทริกเลยครับโอ้โห
ไม่งั้นคืนนี้นอนไม่หลับครับราฟาเอลโคเอโยครับนาที78โอ้แฮตทริกครับ7-0ไม่งั้นทานข้าวเย็นไม่อร่อยครับโอ้โหราฟาเอลโคเอโย ก็ มาขอบคุณใครหรือเปล่า
น่าจะเป็นโค้ชฟิตเนสนะครับ
ครับ
ดูแล
โอ้ดูจะลอดขาครับ เฟิบโอ้โหหยุดไม่ทันครับบอลลอดปั๊บนี่สารภาพเลยครับทางพิทักษ์แต้โกศล
โอ้แล้วปั่นแปแบบโค้งๆนะครับดูบอลไซด์เนี่ย เห็นทางเลยนะครับว่ามาอย่างนี้แล้วก็จะแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับโอ้โห
ครับ
7-0
ครับ
แฮตทริกของ ราฟาเอล โคเอโยในช่วงตัวที่ผมเห็นว่าจะแจ้งเกิดก่อนเพื่อนกลายเป็นว่าโชคร้ายบาดเจ็บไปก่อนเลยชื่อหลุดอาครับมาดูของทางลำพูนบ้าง โบดูจังหวะนี้โจเอกชัยไหลต่อให้กับทาง เอกชัยโฮมาที่ธีรวุฒินะครับตีไข่แตกได้ไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้า
ได้ครับ ก็ได้ประตูกลับบ้านครับ1-7ครับธีรวุฒิวงตัน โอ้โห
ทางขวามีเติมมาด้วยมือพงศกรมาแล้วแปรไปทางซ้ายย้อนให้กับธีรวุฒิใหม่นะครับต้องดู
สีสันการเชียร์นี่คือ1ประตูก็ถือว่าก็เพียงพอสำหรับพวกเขาครับลำพูนวอริเออร์ในเกมนี้ครับ
ครับ
ก็มีความสุขแล้วครับสำหรับแฟนๆลำพูนในเกมนี้โอ้ดูตรงนี้
พงศกรจริงด้วย
ไม่ล้ำ
ครับ
ให้ไปนู่นก็ไม่ล้ำครับลูกนี้
ครับ
ไม่มีล้ำครับ ทั้ง 2-3 action นะครับ
อย่างนั้นก็ได้ประตูตีไข่แตกครับ ทางลำพูน
แล้ว เป็นธีรวุฒิวงตันอีกแล้วโอ้โหเป็นจอมซัดประตูทีมใหญ่เอ้า
โอ้โห
นี่ราฟาเอลโคเอโยไม่ใช่ดีไม่ใช่กิเบโตมาเชน่านะครับ
รองวอรอตัวเลือก เป็นจังหวะเติมขึ้นมา เติมแล้วไหลต่อสุชาวหลอกให้เราเอลคืนมาที่สุชาวนุดนุ่มกระชอกกระชอกครับ ตัวซ้ำไม่ทันครับ โอ้โหติด ชานนท์หน่อยๆนะครับ
ครับ จังหวะประมาณนี้ครับจังหวะปรีเข้ามาแล้วถึงก่อนผู้รักษาประตูครับของสุชาว ข่าวนี้ติดเซฟชานนทิลา
คืนชวัตล่ะครับตัวลีลาชวัตไหลต่อดูลาฟาเอลทันนะครับทันแล้วหนีลงพี่ได้ว่าจะเล่นแบบไหนจะหาเพื่อนหรือจะเล่นเองให้มาที่อนาวินจูจีน ข้างหน้าก็ยิงกันหมดแล้วนะ
โอ้ดูครับ ดึงเข้าซ้ายแล้วซัดครับชานนท์ก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับเสาแรก
แล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์เข้ารอบแบบไม่ยากแล้วครับ
ครับก็เอาชนะลำพูนวอริเออร์ได้7-1ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ทั้งหมดก็มายิงกันในเกมนี้นะครับเล็กในช่วงนัดแรกในเสมอกัน 0-0 ครับก็ถือว่ายุติเส้นทางที่รอบนี้สำหรับทีมจากดิวิชั่น 2 ในโซนภาคเหนือส่วนบุรีรัมย์ไปต่อครับสู่รอบรองเดี๋ยวตามกันต่อว่าจะเจอใครนะครับ
ครับแต่วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ